กระซิบบอกเล่าแนะนำให้ชมกับ ฟอร์ด เรนเจอร์ สี่ ประตูนะคะ ท่านใดตามหารุ่นนี้ไปใช้งานกันอยู่เข้ามาชมกันก่อนค่ะ สดได้ผ่อนได้นะคะ ติดแบ็คลิสต์ก็ออกรถได้ค่ะ วางเงินดาวน์ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท จบๆเลยนะคะ ได้รถไปใช้กันสบายๆค่ะ ผ่อนไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวก็หมดค่ะ ฟอร์ด เรนเจอร์ สี่ ประตูนะคะ เครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี คอมมอลเรล รถปี ศูนย์แปด เครื่องเกียร์ดีเยี่ยมค่ะ แอร์เย็นนะคะ เครื่องเล่นจอทัชสกรีนค่ะ ภายในสวยสะอาดเป็นเบาะหนังนะคะ กระจกขึ้นลงเป็นมือหมุนค่ะ รถมือสองเกียร์ธรรมดานะคะ พวงมาลัยเป็น power ห้องโดยสารกว้างๆเลยค่ะทุกท่าน มีกล้องหน้าหลังด้วยนะคะ รถสวยเดิมๆค่ะ ภายนอกภายในยังเรียบร้อยดี สภาพสมบูรณ์พร้อมใช้เลยทีเดียวนะคะ เอกสารพร้อมโอนค่ะ ราคาเงินสด หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะคะ สำหรับเงื่อนไขการผ่อน ท่านสามารถคุยสอบถามเพิ่มเติมได้โดยตรงจากผู้ขายนะคะ ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนี้ค่ะ รถอยู่ในอำเภอปทุมรัตต์จังหวัดร้อยเอ็ด เข้าไปรับชมไปทดลองขับด้วยตนเองก่อนตัดสินใจนะคะ ทางแอดมินเพียงแนะนำให้ชมเท่านั้น ไม่ใช่ผู้ขายไม่ใช่นายหน้า ในวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ